คนวันอังคารนะคะไม่ต้องบริหารค่ะสนงเสน่ห์ไม่มี <laughs> ไม่ต้องบริหารให้เมื่อยตุ้มให้เหนื่อยตุ้มนะคะคนวันอังคารคุณไม่มีเสน่ห์เลยต่อให้คุณยิ้มปากถึงหูนะคะคนวันอังคารคุณไม่มีเสน่ห์เลยนะคะต่อให้คุณทำตาแบบเนี้ยปิ๊ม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 ใส่สามีสามีก็ไม่มีทางรักทางหลงนะคะเด้อเพราะคนวันอังคารไม่มีเสน่ห์เอาซะเลยในเรื่องพวกนี้นะคะฉีดน้ำหอมแล้วเขาก็ฉุนนะคะเออขนาดแปรงฟันวันละสี่รอบด้วยยาสีฟันนพเก้านะคะก็ยังมีกลิ่นตุๆอยู่นะคะเพราะว่าอะไรมันไม่ได้ของเขาไม่ดีแต่มันเป็นดวงของคนวันอังคารค่ะคุณ คนวันอังคารนี้น่าสงสารนะคะทำคุณคนไม่ขึ้นขอแสดงความยินดีด้วยนะคะ ขอแสดงความยินดีกับคนที่เกิดวันอังคารตบมือให้กับตัวเองนะคะไม่ต้องทำคุณกับใครนะคะไม่ขึ้นทำคุณกับตัวเองค่ะเข้าใจนะคะอ่ะครูเราจะต้องยังไงแก้แบบไหนไม่ต้องแก้เลยค่ะนะคะคนวันอังคารค่ะไม่ต้องแก้นะคะ มันแก้ไม่ได้เพราะว่ามันเป็นคนที่แบบว่าทุกคน พยายามแล้วนะก็พยายามทำให้คนรักนะอะไรอย่างเงี้ยโอ้ยก็พยายามพยายามไม่ต้องพยายามแล้วจากนี้เป็นต้นไปเป็นตัวคุณนะคะแต่จะมาบอกวิธีการคุณไม่ต้องเสริมเสน่ห์หรอกเสริมยังไงก็ไม่มีฉีดน้ำหอมหมดสองขวดก็ยังเหม็นอยู่อะค่ะเข้าใจนะคะแต่จะบอกให้เลยยินดีกับคนวันอังคารนะคะตั้งแต่วันที่หลังวันที่ยี่สิบแปดเป็นต้นไป ตั้งแต่วันที่ยี่สิบแปดเป็นต้นไปฟังให้ดี ให้คุณพัฒนางานค่ะงานของคุณจะลุ่งปังปุริเย่ฉุดไม่อยู่ค่ะคนวันอังคารไม่ต้องไปเสริมเสน่ห์ใดๆทั้งสิ้นนะคะไม่ต้อง เราไม่ต้องไปเทียบกับคนวันจันทร์ค่ะนะคะเราบริหารงานค่ะคนวันอังคารให้บริหารงานยกตัวอย่างอย่างเช่นถ้าคุณเคย ไลฟ์วันละครึ่งชั่วโมง คุณต้องไลฟ์วันละ หนึ่งชั่วโมง <laughs> บริหารงาน หรือถ้าคุณ เคยทำงานแค่วันละสามชั่วโมง หรือถึงไหมก็ไม่รู้แต่ก็น่าจะถึงนะเพราะคนวันอังคารเป็นคนที่บ้างานอยู่นะ อ่ะให้คนวันอังคารบริหารงานค่ะทุกคนจากสมมติว่าเฮ้ยเคยทำงานเต็มที่เลยต่อวันสามชั่วโมงให้ขยายไปเป็นหกชั่วโมง คนวันอังคารต้องเสริมเสน่ห์โดยความขยันค่ะจำไว้โอ้ยแม่เจ้าทุกคนพอบอกว่าเสริมด้วยความขยันอีฉันกำลังจะคิดว่าถ้าอีฉันขยันกว่านี้เนี่ยอีฉันจะเอาเวลาไหนนอนเอาเวลาไหนกินเอาเวลาไหนวิดวิวกับสามีเอาเวลาไหนโอ้โอกับลูกๆนะคะเออแต่ว่าคนวันอังคารต้องบริหารงานจริงๆค่ะทุกคนหลังวันที่ยี่สิบแปดนะคะถ้าคนวันอังคารพัฒนางานทุกคนต่อยอดงานพัฒนางานทำงานตัวเองให้ให้เหมือนต่อยอดให้ได้เหมือนต่อยอดมีดอกมีดวงมีอะไรแบบนี้ค่ะทุกคนเหมือนคิดพัฒนาอะไรขึ้นมาหนึ่ง step อะค่ะคุณจำไว้นะสามเดือนคุณจะมองเห็นเฮ้ย งานเพิ่มลูกค้าเพิ่มเฮ้ยทำไมผลลัพธ์มันเพิ่มทำไมเงินมันเพิ่มทำไมอะไรอะไรอะไรมันเพิ่มแต่ต้องพัฒนางานนะคะแล้วมาดูกันค่ะในสามเดือนคุณจะมองเห็นความแตกต่างคุณจะมองเห็นอะไรที่มันโคตรว้าวแล้วที่สำคัญนะทุกคนมันจะทำให้ปีหกเจ็ดของคุณงานที่คุณต่อยอดงานเดิมงานใหม่หรืองานอะไรก็ตามทุกคนปีหกเจ็ดมันจะพุ่งสุดติ่งกระดิ่งแมวฉุดไม่อยู่ค่ะเดี๋ยวก็โอ๊ยอยากมีกระดิ่ง นะคะ เพราะฉะนั้นค่ะคนวันอังคารบริหารงานไม่ใช่บริหารเสน่ห์ค่ะนะคะจำไว้เลยนะไม่ต้องเอาตัวเองไปเปรียบเทียบกับวันไหนนะคะเพราะวันอังคารเนี่ยเป็นคนวันแข็งปากแข็งใจแข็งนะคะของแข็งเข้าใจนะคะเพราะฉะนั้นจะเล่นกับของแข็งก็ต้องไปเล่นอะไรแข็งแข็งนะคะเพราะฉะนั้นไปเล่นกับงานค่ะดวงของคนวันอังคารต้องเล่นกับงานครูคะจะเล่นยังไงคะงานไม่มีตกงานแม่เจ้าไม่เป็นไรค่ะใครที่ตกงานอยู่นะคะตอนนี้อย่าให้ตัวเองตกงานเด็ดขาดห้ามเด็ดขาดคนวันอังคารตอนนี้ใครตกงานนะคะห้ามตีตูดตัวเองลุกขึ้นมาเลยไม่ได้นะคะไม่ได้เพราะถ้าเกิดคุณตกงานแล้วคุณปล่อยให้ตัวเองตกงานจำไว้เลยค่ะพอพุ่งเข้าไปที่ปีหกเจ็ดคุณก็จะซบเซาคุณก็จะหงอยเหงาคุณก็จะเป็นซึมเศร้า โอ้น่ากลัวเพราะว่าคนวันอังคารบอกเรานะเป็นคนวันแรงวันแข็งวันแบบไม่ยอมคนเพราะฉะนั้นนะคะจำไว้เลยต้องพัฒนางานยังไม่มีงานต้องหางาน